โฮมุซูชิประชาชื่นนะคะ อ๋อ นี่เป็นชุดเลยอะ ร้อยสามห้า ร้อยยี่ห้า ร้านนี้ซูชิอร่อยแล้วก็สดมากเลยเนี่ย ปลาแซลมอนก็มี มีหลายราคาเหรอคะ อ๋อ เป็น อันนี้เป็นชิ้น ชอบชิ้นไหนก็สั่งเลย แล้วเขาก็ทำให้ตามนั้น มียำปลาแซลมอนด้วยค่ะ ร้านนี้สดแล้วก็ อร่อยมากเลย เนี่ยซูชิได้เยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ยำปลาแซลมอน กระปุกละเจ็ดสิบ แมงกะพรุนยำ เนี่ย ยำน้ำมันงานะคะ เป็นแบบไหนดูหน่อยได้ไหมคะ
อ๋ออันล่างใช่ไหมครับ
อ่า นี่ คนก็ซื้อนะคะ
เท่าไหร่ครับ
เป็นแบบไหนดูนี่ อ๋อ นี่ไงแมงกะพรุนอันเนี้ยอร่อยมากเลย เจ็ดสิบบาท ถ้าเกิดว่าเขา เขาก็จะใส่ถ้วยก่อนนะ มาอุดหนุนนะคะ อยู่ที่โลตัส โลตัสประชาชื่น ขายตามห้างเปิดปิดนะเนาะ เออ ขายทุกวันเลย ซาชิมิปลาหมึก ซาชิมิปลาโอ ปลาซาบะ ปลาแซลมอน แล้วก็ชุดรวม โลตัสประชาชื่น